ถ้าแฟนอายุเกิน ยี่สิบหก ปีแล้วเนี่ยนะคะ จะฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ไหมครับ
ปัญหาของวัคซีนมะเร็งปากมดลูกนะคะ ตอนนี้มีมา สิบห้า ปีแล้วนะคะ ปัญหาคือราคายังแพงอยู่เลยนะคะ ราคาก็ตกเข็มหนึ่ง สองพัน กว่าบาทนะคะ
ค่ะค่ะ
ถามว่าจะได้ประโยชน์ในกรณีไหน เขียนใน leaflet หรือในโบรชัวร์ของเขาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ฉีดในเด็กผู้ถึง ยี่สิบหก ปีนะคะ คนที่ไม่มีเพศสัมพันธ์จะกระตุ้นการเกิดภูมิต้านทานไวรัสที่ สิบหก กับ สิบแปด นะคะ รวมถึง หก กับ สิบเอ็ด ในกรณีที่วัคซีนมี สี่ สี่ไวรัสเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้เกือบร้อยกระตุ้นภูมิต้านทานขึ้นได้สูง ทีนี้ถ้าอายุมากเกิน ยี่สิบหก ปีไป
ค่ะ
หรือรับไวรัสแล้วนะคะ โอกาสที่จะมีภูมิต้านทานเนี่ยจะน้อยกว่าตามข้อกำหนดคือ เก้า ถึง ยี่สิบหก ปี
อืม
นะคะ ก็สรุปว่าถามว่าได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์แต่มันจะมีค่อนข้างแพงนะคะ ก็คือฉันต้องฉีดทั้งหมด สาม เข็มในกรณีที่อายุเกิน สิบห้า ปี แต่ถ้าต่ำกว่า
ค่ะ
สิบหก ปีฉีดแค่ สอง เข็มนะคะ
รักคืออะไร